ครับผมสวัสดีครับ จากร้านกระจกอลูมิเนียมสินรุ่งเรืองกิจไพศาลนะครับ มาขอแนะนำสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางร้านเรารับเหมาติดตั้งกระจกอลูมิเนียม กั้นห้องกั้นออฟฟิศกระจกอลูมิเนียมตามสถานที่ต่างๆทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน ตึกสำนักงาน ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ตามหมู่บ้านทั่วไปทุกที่นะครับ ที่มีงานนะครับผม หากท่านใดมองหาประตูและหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะฮะ อยากได้สินค้าดีๆ มีคุณภาพ ราคาไม่แพง ราคาเป็นกันเอง ราคาย่อมเยานะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หก เจ็ด สี่ สี่ สาม นะครับ เรายินดีรับใช้และให้บริการท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นงานเล็กและงานใหญ่ หรือไม่ไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลนะครับ เรายินดีรับใช้และให้บริการท่านนะฮะช่างที่ไปติดตั้งที่ไซต์งานทุกท่านทุกคนก็มีประสบการณ์ให้คำปรึกษาท่านได้นะครับ และเรามีรับประกัน สอง ปีนะครับ บริการหลังการขายนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ เราถ้ามีปัญหาเราเคลมให้ท่านใหม่เลยนะครับผมขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ